อายุ25เบญจเพสไหมครับพอดีปีหน้าหนู25เลยเป็นกังวลเนี่ยมึงไปเป็นกังวลในสิ่งที่มึงควรจะเป็นกังวลสิ มึงจะไปกังวลอะไรในสิ่งที่ไม่จำเป็นต้องกังวล ตอนกู25กูไม่เห็นเป็นไรเลย หลายคนตอนใน25ก็ไม่เห็นเป็นอะไรเลยมีมึงเป็นอยู่คนเดียวหรือไง มันยังไม่เกิดเรื่องเลยมึงไปคิดทำไมเนี่ยทำไมพวกมึงมันติดสันดานคิดในสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น แล้วก็มานั่งทุกข์ร้อนใจทั้งทั้งที่มึงยังไม่25คำถามคือมึงโง่มึงปัญญาอ่อนเชื่อตามคนในโลกว่า25จะมีปัญหา กู25กูสบายใจดีมากเลยกูมีชีวิตปกติมากเลย25กูเที่ยวเล่นของกูสารพัดเลย25กูไม่เห็นเป็นหาอะไร มึงจะมากังวลอะไรกับสิ่งที่มันยังไม่เกิดขึ้น มึงเลิกโง่ชั่วชาวบ้านสักทีว่าวันเดือนปีคืนของมึงมีผลต่อการใช้ชีวิต มึงเลิกโง่เชื่อชาวบ้านสักทีว่านู่นนี่นั่นมีผลต่อการกระทำในชีวิตของมึงว่าปีชงเอ่ย อะไรนะเนี่ยเบญจเพสเอ่ยมีผลต่อการใช้ชีวิตของมึงมีผลต่อการใช้ชีวิตลำบากลำบนในชีวิตเลิกโง่สักที มึงโดนคอนเทนต์ปัญญาอ่อนพวกเนี้ยหลอกมาตลอดชีวิตมึงต้องมานั่งกังวลว่าปีชงจะเกิดอะไรอุบัติเหตุอุบัติภัย ปัญญาอ่อนเลิกเชื่อสักที เมื่อไหร่จะมีสติกันขึ้นมาสักทีหนึ่งวะฮะเมื่อไหร่จะเลิกโง่งมงายไร้สาระกับเรื่องพวกนี้สักที ไม่ได้มีเหตุมีผล มึงไปดูต่างประเทศสิวะ กูอยากรู้มากเลยมึงมีประเทศไทยประเทศเดียวที่มีเบญจเพสเหรอ ประเทศไทยประเทศเดียวที่อายุ25เหรอทำไมต่างประเทศสหรัฐอเมริกาพอเวลาอายุ25เขากระโดดข้ามไป26เลยเหรอพอเวลา24ปุ๊บข้าม25ไปเป็น26เลยเหรอเขาเลยไม่ต้องมานั่งสนใจเรื่องเบญจเพสแต่มึงตอบกูสิ มึงมานั่งกังวลอะไรกันกับเบญจเพสมันปัญญาอ่อน กูเห็นทุกประเทศก็มีอายุ25แต่ไม่เห็นมีใครกังวลเรื่องอายุ25เลย มีประเทศไทยประเทศเดียวเนี่ยมานั่งกังวลกับเรื่องอายุ25มึงใช้ชีวิตให้มันง่ายๆหน่อยเถอะมีสติสัมปชัญญะ การกระทำทางกายวาจาใจมึงมีผลต่อการใช้ชีวิตไม่ใช่เบญจเพส ใครส่งของมาให้อาจารย์อาจารย์ได้รับหลายอย่างนะ ไม่ว่าจะเป็นของที่ส่งมาให้อาจารย์กินของที่ส่งมาใช้ส่วนตัวยาสีฟงแปรงสีฟันอะไรเนี่ยที่ส่งมาอนุโมทนาขอบคุณด้วย ได้รับหมดแล้วแล้วก็ใครที่ส่งของมาที่จะเลี้ยงคนในงานโรงทานที่จะจัดปฏิบัติธรรมนะ ก็ได้รับเรียบร้อยแล้ว แล้วก็แจ้งประชาสัมพันธ์ให้ทราบ พอดีมันมีการเปลี่ยนแปลงไปเปลี่ยนแปลงมาหลายประการหลายอย่างมาก หลายเรื่องหลายอย่างมาก เบื้องต้น ตอนแรกจะจัดวันอาทิตย์วันเดียวปฏิบัติธรรมของเดือนพฤศจิกาวันที่2วันที่3ใช่ไหม ตอนนี้เปลี่ยนใหม่แล้วนะ ได้ห้องประชุมใหม่แล้ว บรรยากาศดีมากต้นไม้ใบหญ้าร่มรื่นเหมาะแก่การปฏิบัติภาวนามีห้องอาหารมีห้องครัวมีห้องปฏิบัติธรรม เดินออกจากห้องปฏิบัติธรรมมีต้นไม้ใบหญ้าเต็มไปหมดมีบ่อนงบ่อน้ำมีโต๊ะม้าหินอ่อนนั่ง ศูนย์ฝึกอาชีพเขตหนองจอก เปลี่ยนแล้วนะจากปฏิบัติธรรมที่โรงเรียนมัธยมวัดหนองจอก ขยับไปอีกนิดเดียวไม่ไกลจากกัน ศูนย์ฝึกอาชีพเขตหนองจอกเดี๋ยวจะให้เขาส่ง location ให้ในกลุ่ม สำหรับคนที่ลงทะเบียนปฏิบัติ แล้วมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยจากจัดวันอาทิตย์ที่3พฤศจิกายน67วันเดียวจะเปลี่ยนเป็นวันเสาร์ที่2และวันอาทิตย์ที่3เหมือนเดิมจัด2วันเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นตอนนี้จะเปิดลงทะเบียนวันเสาร์คนที่ลงทะเบียนตอนแรกวันเสาร์แล้วโยกไปวันอาทิตย์ จะโยกกลับมาวันเสาร์ก็ได้แล้วยกเลิกวันอาทิตย์ไปหรือจะมาทั้ง2วันก็ได้ ใครสะดวกแค่วันเสาร์ลงทะเบียนเฉพาะวันเสาร์ใครสะดวกแค่วันอาทิตย์ลงทะเบียนเฉพาะวันอาทิตย์ใครสะดวก2วันลงทะเบียน2วัน ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น อาจารย์รับได้สูงสุดวันละ 1,000 คน รับได้สูงสุดวันละ 1,000 คนเท่านั้นนั่นหมายความว่า 1,000 คนปิดรับ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียว ใครเดินทางมาจากต่างจังหวัดต้องการสำรองที่พัก ให้แจ้ง ไปโดยตรงที่ LINE ID สาธุ C S S S I สาธุ ตัว A วงกลมนะ S I แล้วก็สาธุ S A T U แอดไปลงทะเบียน แจ้งให้ทราบใครลงทะเบียนวันอาทิตย์ไปแล้วต้องการจะยกเลิกวันอาทิตย์เพื่อมาวันเสาร์ แจ้งยกเลิกได้เลยแจ้งลำดับเลขที่ในการยกเลิกเดี๋ยวเขาจะยกเลิกให้แล้วขอลงทะเบียนใหม่ในวันเสาร์แทน เดี๋ยวเขาจะมีลิงก์ให้ ไม่แน่ใจทำลิงก์เสร็จหรือยังวะ อุปกาศก่อนแล้ว ไม่รู้ทำเสร็จหรือยัง แจ้งให้ทราบนะแจ้งให้ทราบ ตามนี้นะจัด2วันเสาร์ที่2อาทิตย์ที่3พฤศจิกายน2567จัดปฏิบัติธรรมภาคปฏิบัติกลุ่มคนตื่นธรรมอาจารย์สอนสมถะวิปัสสนา เสาร์อาทิตย์ที่3สิงหาเสาร์อาทิตย์ที่3พฤศจิกายน67เวลา9โมงเช้าถึงบ่าย3อาหารเช้าฟรีอาหารเที่ยงฟรี ศูนย์ฝึกอาชีพเขตหนองจอกกรุงเทพ พิมพ์เข้าไปเลย น่าจะใช่นะศูนย์เขาเรียกว่าศูนย์ฝึกอาชีพหรือเปล่าวะ หรือไม่ใช่วะตรงนั้นแหละมันติดกันแหละติดกับศูนย์ฝึกอาชีพพิมพ์ว่าศูนย์ฝึกอาชีพก็ได้ เดี๋ยวจะทำคลิปวิดีโอสถานที่ให้ดู วันพรุ่งนี้หรือเปล่าวะ วันจันทร์จะเข้าไปทำสถานที่ไปขอสถานที่ห้องกว้างใหญ่ไพศาล รองรับได้1,000 คน กูคิดเองว่า ใครเดินทางมาจากต่างจังหวัดเฉพาะต่างจังหวัดกรุงเทพปริมณฑล ไม่ให้นอนโรงแรม ใครมาจากต่างจังหวัด ขอสำรองที่นอนได้เปิดโรงแรมให้นอนฟรี สำหรับคนที่จะมาฝึกปฏิบัติวันที่ 2-3 พฤศจิกายน67 หอประชุมโรงเรียนมัธยมบ้านหนองจอกตอนแรกอ่ะ มันอยู่ชั้น3แต่หลังมาเจอที่นี่ ชั้นแรกเลยไม่ต้องเดิน เพื่อประโยชน์ต่อผู้สูงอายุและบรรยากาศดีมากเหมือนวัดป่าวัดเขาเลยต้นไม้ใบหญ้าบ่อนงบ่อน้ำดีมากมีห้องอาหารด้วย work สุดที่นี่ 2,000 คนต่อเดือน จากเดิมจัดได้600 คนต่อเดือนตอนนี้เราจะจัด 2,000 คนต่อเดือน การทำบุญกฐินแล้วทำโรงทานถือเป็นธรรมทานไหมคะใช่ ไม่ใช่ธรรมทานถือเป็นการทำทานใช่ทำทานกูก็อ่านเป็นธรรมทาน เป็นทานคือการให้ถูกต้อง หรือการทำทานต้องทำกับคนยากจนมึงทำกับพระก็เรียกว่าทำทานจ้าทานคือการให้ มึงอยู่ที่ว่าจะให้กับพระหรือให้กับฆราวาสหรือให้กับคนยากจนหรือให้กับสัตว์เดรัจฉานเรียกว่าการให้ทานทั้งสิ้น มึงน่ะไปแยกกันมั่วซั่วไปหมดว่าการทำบุญกับพระเรียกว่าบุญการให้กับคนยากไร้เรียกว่าทานมึงมั่วไง เนี่ยปัญหาคือมึงไม่ศึกษา การทำบุญ คือการให้ทานเป็นเหตุในการได้มาซึ่งบุญ บุญมึงจะได้มึงต้องให้ทานจึงได้บุญ เช่น มึงเนี่ย หวังได้หวังเทเศษอาหารเหลือในจานเนี่ยเล็กน้อย ให้สัตว์ตัวเล็กตัวน้อยเนี่ยได้กินนั่นแหละเรียกว่าทางแห่งการได้บุญ ห้ามออกจากบ้านจริงไหมอ้าวแล้วมึงไม่ทำงานเหรอ มึงไม่คิดจะทำงานหาแดกเลยเหรอมึงไม่คิดจะทำมาหากินในการที่จะเอาเงินมาจ่ายค่างานแต่งมึงหน่อยเหรอ3 งานลาวันแล้วบริษัทมึงลางานได้กี่วัน มึงลาไปคนคลอดเลยนะต้องลาล่วงหน้ากี่วันแล้วมึงต้องลาคลอดล่วงหน้าเหรอ ฮะไก่แค่แต่งงานมึงลาวันแต่งงานวันเดียวไม่ได้หรือไงหรือลาก่อนล่วงหน้าวันหนึ่งไม่ได้ก็คือห้ามออกจากบ้านงานการไม่ต้องทำก็ดีรอเงินซองอย่างเดียว ใครเป็นคนระบุวันพวกนี้กูอยากรู้มากเลยอ่ะ สร้างความวุ่นวายในการใช้ชีวิตมาก เวลาจะบวช ต้องพยายามสงวนเนื้อตัวไว้นะอย่าออกจากนอกบ้านอย่าออกจากบ้านนะต้องเก็บเนื้อเก็บตัวเนื้อจะหอม ทำไมอ่ะ เนื้อมึงเอาไปชุบน้ำหอมมาเหรอเนื้อถึงได้หอม